สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jdoratube Podcast นะครับ คุณอยู่กับผม Admin Natto ณัฐพงศ์บุญพรครับ วันนี้นะครับ ผมดีใจมากเลยที่จะได้แนะนำหนังสือเล่มนี้สักที เพราะว่าเป็นหนังสือที่ผมอ่านตลอดนะครับ เวลาที่ผมไม่สบายใจ คืองี้ครับ เวลา ผมทำงานเป็นล่ามเนี่ย มันจะมีหลายๆช่วงชีวิตที่ ผมรู้สึกไม่สบายใจนะครับ แล้วก็มักจะหยิบหนังสือเล่มนี้เนี่ยขึ้นมาอ่านอยู่เสมอนะครับ ชื่อหนังสือก็คือ うまくいってる人の考え方 หรือผมใช้ชื่อเป็นภาษาไทยง่ายๆว่า วิธีคิดให้เก่งแบบคนสำเร็จนะครับ เขียนโดย คุณเจอรี่มินชินตันนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีข้อคิดดีๆมากมายนะครับ ที่สอนให้เราหรือทำให้เราพ้นทุกข์ในช่วงที่เรากำลังกัดกลุ้มใจนะครับ ผมเนี่ย อ่านค่อนข้างบ่อยจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะหยิบ ข้อคิดดีๆนะครับของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาให้กับเพื่อนๆฟังทั้งหมด 12 ข้อคิดนะครับ ข้อคิดแรกเนี่ยผู้เขียนนะครับบอกกับเราว่า มิスを許すนะครับ ก็คือเราจำเป็นจะต้อง ให้อภัยหรือปล่อยวางกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าหลายๆครั้งเนี่ย เราทำผิดพลาดแล้วเรารู้สึกกลุ้มใจเราปล่อยวางหรือเราไม่มองข้ามในความผิดพลาดของตัวเองได้เนี่ยมันจะทำให้เราเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งเราก็มิスを許すหรือเราก็เฮ้ย ให้อภัยกับตัวเองที่ทำผิดผิดพลาดพลาดหรือให้อภัยกับคนรอบข้างที่ทำผิดพลาดบ้างนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องขึงขังไว้ซะทุกเรื่องนะครับ ต่อไปนะครับที่ผมเห็นว่าน่าสนใจก็คือ自分の長所にだけ意識を向けるก็คือเราจำเป็นจะต้องใส่ใจหรือเราจำเป็นจะต้องโฟกัสไปที่ข้อดีของตัวเองนะครับ เชื่อไหมครับว่าหลายคนเนี่ย ไม่เห็นข้อดีของตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น มากๆเลยนะครับกับสังคมเรา ก็คือทุกคนเนี่ย พยายามที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่น โดยที่ไม่มองเลยว่าตัวเองเนี่ยมีข้อดีตรงไหนบ้าง ตัวเองเนี่ยเก่งเรื่องอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อคิดดีๆข้อหนึ่งที่ผู้เขียนให้กับเราก็คือ เราจำเป็นจะต้องใส่ใจหรือสนใจใน ความเก่งกาจของเราหรือข้อดีของตัวเรานะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่ผมเลือกมาเป็นข้อที่3ก็คือしたくないことははっきり断るしたくないことははっきり断るคือเรื่องไหนที่เราไม่อยากทำเนี่ย ก็ปฏิเสธไปเลย ปฏิเสธให้ชัดไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหรือเกรงใจว่าเฮ้ยคนนี้ยังไงเพื่อนเรา อึดอัดใจขึ้นมานะครับ มันก็จะทำให้เราไม่มีความสุขนะครับ จะทำให้เราอึดอัด ทำงานอย่างมีความทุกข์นะครับ หรือเราไปรับปากช่วยใครอย่างไม่มีความสุข ตรงนี้เนี่ยผู้เขียนไม่แนะนำให้เราทำอย่างนั้นนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 4 ก็คือ嫌なことを言う人は相手にしないนะครับใครที่มันพูดจาไม่เข้าหูพูดจาไม่ดีนะครับหรือ嫌なことคือพูดจาแบบไม่ได้เรื่องอะ相手にしないเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปคบค้าสมาคมไม่จำเป็นจะต้องไป อะไรกับเขานะครับก็คือ หัดมองข้ามไปบ้างนะครับคือผู้เขียนก็บอกว่าใครที่มันพูดจาไม่ดีในชีวิตเราเนี่ยเราก็ไม่ต้องเก็บมาคิดไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรกับเขานะครับ ต่อไปนะครับข้อที่5ก็คือ ที่ผมเลือกมาก็คือโอตากายโนจิไกโอซนโจซุรุนะครับหรือ เราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันในความแตกต่างของเรานะครับ คือถ้าเราคบค้าสมาคมกับเพื่อนแล้วเรามองเห็นว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างที่แตกต่างกัน อันเนี้ยเราจำเป็นจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องเฮ้ยมึงแม่งเป็นคนอย่างนี้ไม่เหมือนกูกูไม่เอาเฮ้ยมึงแม่งจนกูแม่งรวย ไม่เอานะครับไม่ใช่นะครับคือบางอย่างเนี่ยถึงมันจะแตกต่างกันก็จริงถึงมันจะไม่เหมือนกันก็จริงแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับก็คือโอตากายโนจิไกโอซนโจซุรุนะครับ อ่ะต่อไปข้อ6นะครับก็คือたくさん失敗してたくさん学ぶたくさん失敗してたくさん学ぶก็คือ เรียนรู้ที่จะผิดพลาดเยอะๆแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรานะครับたくさん失敗してก็คือ ผิดพลาดให้เยอะ แล้วก็たくさん学ぶแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับว่าในชีวิตที่ผ่านมาของเพื่อนๆเนี่ย การที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆการที่เราได้เรียนรู้แบบฝังเข้า หัวอกหัวใจฝังเข้าสมองเราเนี่ยหลายๆครั้งของชีวิตเราเนี่ยมาจากความผิดพลาดทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้เขียนก็บอกให้เรากล้าที่จะผิดพลาดแล้วก็กล้าที่จะเรียนรู้จากมันนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือ仕事を楽しむนะครับหลายคนที่ไม่มีความสุขกับชีวิตณตอนนี้ก็คือ นะครับบางคนก็บอกว่าไม่ชอบงานที่ทำบางคนก็บอกว่างานที่ทำอยู่ไม่สนุกนะครับ ตรงนี้เนี่ยผู้เขียนก็พยายามจะสื่อสารกับเราว่าเราจำเป็นจะต้อง仕事を楽しむเราต้องสนุกสนานกับงานที่เราทำนะครับก็จะทำให้เรามีความสุขในทุกๆวันนะครับต่อไปนะครับที่ผมเลือกมาข้อที่8ก็คือ自分は幸せになれると信じる自分は幸せになれると信じるหรือ เราต้องเชื่อก่อนว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะมีความสุขได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยไม่เชื่อเลยว่าเราแม่งจะมีความสุขได้เนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตแบบอมทุกข์ใช้ชีวิตแบบ ทุกๆสุขๆนะครับซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่พบกับความสุขที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เขียนเขาบอกให้เราเนี่ย เชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถที่จะมีความสุขได้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขใน สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราแม้กระทั่งเป็นสิ่งเล็กๆได้เช่นกันนะครับ ข้อต่อไปข้อที่9นะครับก็คือ自分のしたいことをする自分のしたいことをするหรือให้ลงมือทำในสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ คือ相手にどう思われてるか心配しないคือไม่ต้องไปสนใจเลยว่าใครเขาจะคิดกับคุณยังไงนะครับ ใครเขาจะ สมน้ำหน้าคุณใครก็จะด่าจะว่าคุณคุณไม่ต้องไปแคร์นะครับแต่ว่าให้คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับก็คือ自分がしたいことをする自分のしたいことをしましょうนะครับ ข้อต่อไปนะครับเป็นข้อที่10นะครับก็คือ自分の健康には自分で責任を持つ自分の健康には自分で責任を持つนะครับหรือ สุขภาพของเราเนี่ย เราก็ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบมันเองนะครับ คือง่ายๆก็คือคุณจะ มีสุขภาพที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่คุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเซกินิโอโมสึคุณต้องมีความรับผิดชอบกับสุขภาพของคุณ เองเลยนะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าต่อให้คุณสำเร็จมากแค่ไหนต่อให้คุณมีเงินมากเพียงใดแต่ถ้าสุขภาพคุณล้มเหลวนะครับ นั่นย่อมทำให้คุณเนี่ยไม่พบกับความสุขที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นผู้เขียนก็ย้ำกับเราว่าเฮ้ยสุขภาพของแกเนี่ยแกต้องเป็นคนรับผิดชอบเองนะเพราะว่าต่อให้คนอื่นเนี่ยพูดกับแกยังไงถ้าแกไม่ลงมือทำแกไม่ออกกำลังกายแกยังกินห่วยๆอยู่นะครับแกก็จะมีสุขภาพที่แย่อยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพของแกแกต้องเป็นคนรับผิดชอบเองนะครับ ข้อที่11ก็คือ夢を実現するために行動するนะครับ ฝันที่คุณมี อยากจะให้มันเป็นจริงทำยังไงครับโคโดสุรุคุณก็ต้องลงมือทำนะครับ夢を実現するために行動するนะครับ ฝันอยากจะเป็นอะไรฝันอยากจะได้อะไรฝันอยากจะทำอะไรคุณก็ ลงมือทำมันซะนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผู้เขียนสื่อสารกับเรานะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ自分らしく生きるนะครับ自分らしく生きるก็คือ คุณก็ใช้ชีวิตในแบบ ตัวคุณคุณก็ใช้ชีวิตในแบบฉบับของคุณนะครับ คือคุณจะมีความสุขได้ คุณจะประสบความสำเร็จได้ คุณไม่จำเป็นต้องไปเทียบกับใคร คุณไม่จำเป็นต้องไปใช้ชีวิตตามแบบใครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องใช้ชีวิตในแบบตัวเรา ในแบบที่เป็นเรานะครับจีบุนราชิคุ ก็คือแบบตัวเราแบบเป็นเราเนี่ยแหละ คือเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงนะครับ เราก็ต้องให้เป็นตัวตนของเรานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้เขียนพยายามจะสื่อสารกับเราภายในหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากๆนะครับ ใครสนใจหรือใครอ่านภาษาญี่ปุ่นได้นะครับ ผมก็อยากจะให้ลองหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านดูนะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเห็นได้เลยว่า ความสุขเนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเราจริงๆนะครับ และมันก็จะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะคิดแบบคนที่เก่ง เรียนรู้ที่จะคิดแบบคนที่ประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆนะครับ ที่ผมหยิบมาฝากจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมอ่านบ่อยมากๆนะครับ เวลาที่ผมมีความทุกข์หรือมีความเครียดจากการทำงานล่ามนะครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ลอง เอาไปปรับนะครับ ใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์นะครับ ให้ผมได้รู้นิดนึงนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเห็นกันยังไงกับข้อคิดดีๆที่หนังสือเล่มนี้ มีให้กับทุกท่านนะครับ โอเคครับ ยังไงก็วันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขแล้วก็มี สุขภาพที่แข็งแรงในการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าโควิดจะเป็นยังไงครับ เราพยายามเป็นเรานะครับ เราพยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข ทำทุกวันให้เต็มที่นะครับ โอเคครับ ไว้พบกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ